ครับสวัสดีครับ ชาวพระพุทธศาสนาทุกท่านวันนี้ก็มีโอกาสได้มา ศึกษาธรรมะร่วมกันเพื่อ จรรโลงแห่งพระพุทธศาสนายั่งยืนมั่นคงถาวร ใน ส่วนของชาวพุทธเป็น ลำดับต่อไปนะครับ วันนี้จะก็จะพูดถึงเรื่องของ พุทธประวัติแต่ก่อนที่จะทราบเรื่องของ ประวัติพระพุทธเจ้าเนี่ยอันดับ เบื้องต้นเลยเรามาเรียนรู้เรื่องของชมพูทวีปกันก่อน ชมพูทวีปในปัจจุบันนั้นก็ ในอดีตก็คือเป็นประเทศอินเดีย นะครับแต่ปัจจุบันก็จะมีประเทศอินเดียเนปาลปากีสถานบังคลาเทศสี่ประเทศนะครับ ก็มันเป็นแว่นแคว้นซึ่งก่อนหน้านั้นชมพูทวีปเนี่ยจะมีชนชาวมิลกะอยู่ครับมิลกะ และต่อมาก็โดน ชาวอริยกะในลุกไล่ไปอยู่ของชายแดนของ ชมพูทวีปนะครับ ดังนั้นในชมพูทวีปเนี่ยสมัยครั้งก่อนพุทธกาลนะครับก็จะมี ชนเผ่าสองชนเผ่าคือชาวมิลกะกับอริยกะ มิลกะก็คือเป็นชาว ชนเผ่าที่อยู่เดิม ในชมพูทวีป แล้วก็โดน ลุกรานขับไล่โดยชาวอริยกะแล้วก็เลยถอยร่นไปอยู่ ในชายแดนของชมพูทวีปนะครับ ชมพูทวีปก็เลยแบ่งการปกครองเป็นสอง สองปัจจัยนะครับก็คือสองเขตนะครับก็คือจะแบ่งออกเป็น มัชฌิมชนบทกับ มัชฌิมชนบทกับปัจฉิมชนบทนะครับหรือที่เรียกว่ามัธยมประเทศ นะครับ มัชฌิมชนบทก็คือเป็นดินแดนที่อยู่ตามภาคกลางนะครับโดยการปกครองของชาวอริยกะ ส่วนชาวอริยกะก็ถอยร่นไปอยู่แถวปัจฉิมชนบทนะครับแบ่งออกเป็นสองทวีป และต่อมาในการปกครองยุคนั้นนะครับก็จะมีการปกครองแบบสองอย่างก็คือจะมีการปกครองแบบกษัตริย์บ้างกษัตริย์เอ่อ ราชาธิบดีบ้างนะฮะอธิบดีบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วแบ่งแบ่งแคว้นทั้งหมดเนี่ยยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ดแคว้นนะครับอย่างเช่น เอ่อ มคธ วารณสีอย่างไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดนั้นมันมียี่สิบเอ็ดนะครับรายละเอียดดีเทลไอ้ภายหลังนะครับ แน่นอนว่าในในชมพูทวีปช่วงนั้นเมื่อมีการแบ่งแคว้นแบ่งเป็นรัฐอาณาจักรหรือสิบสองอาณายี่สิบเอ็ดอาณาจักรหรือยี่สิบเอ็ดแคว้นเนี่ย ก็จะแบ่งชนชั้นของมนุษย์ออกเป็นสี่ชนชั้นนะครับก็จะมีวรรณะพราหมณ์ พราหมณ์ก็คือทำหน้าที่ในการปกครองแล้วก็ศึกษายุทธวิธีต่างๆนะครับ กษัตริย์นะครับแล้วก็สองก็คือพราหมณ์ พราหมณ์ก็คือมีหน้าที่ในการ สั่งสอนอบรม ทำพิธีกรรมนะครับอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็แพทย์แพทย์ในที่นี้หมายถึงไม่ใช่นายแพทย์นะครับ แต่เป็นแพทย์ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขาย การทำเกษตรกรรมก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการ เพาะปลูกทำเกษตรกรรมการค้าขายเป็นต้นนะครับ แล้วไอ้วรรณะสุดท้ายก็คือวรรณะศูทร ศูทรก็คือเป็นวรรณะที่ ชนชั้นชนชั้นใช้แรงงานนะครับ ก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการใช้แรงงานเป็นที่ตั้งเป็นต้นนะครับ และจะมีและในยุคสมัยนั้นในวรรณะกษัตริย์กับพราหมณ์เนี่ยเป็นวรรณะที่ถือถือตัวนะครับ เย่อหยิ่งแล้วก็คือไม่ยอมสมสู่กับวรรณะอื่นนะครับ ถ้าในกรณีว่า วรรณะกษัตริย์หรือวรรณะพราหมณ์ก็ตามไปผสม สมสู่กับอย่างเช่นไป แต่งงานกับ วรรณะแพทย์วรรณะศูทรอย่างเงี้ยลูกที่ออกมาก็จะเรียกว่าจัณฑาลซึ่งจัณฑาลก็ คนยุคสมัยนั้นเขาคิดว่าเป็นเสนียดจันไดนะซึ่งเป็นที่รังเกียจเดียดฉันมากเลยนะครับ ส่วนความเชื่อ ความเชื่อในยุคสมัยนั้นจะมีอยู่สองลักษณะใหญ่ๆนะครับเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งก็เชื่อว่าตายแล้วก็คือ ตายแล้วเกิดก็คือ เชื่อว่าการทำอะไรก็ตามได้ผลตอบรับจากการกระทำนั้น ในครั้งต่อไปนะคือคือเชื่อในสังสารวัฏนั่นเองนะครับ ไอ้ ความเชื่ออีกกลุ่มคนหนึ่งก็เชื่อว่าตายแล้วศูนย์ก็คือตายแล้วสาบสูญไปเลยไม่คือไม่เชื่อในการเวียนว่ายตายเกิดของสังสารวัฏนะครับ ก็ ประมาณนี้ในเรื่องของความเชื่อนะครับส่วนเรื่องความสุขความทุกข์เนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบคือคือเชื่อว่าทุกข์เอ่อ ทุกข์สุขจากเหตุปัจจัยภายนอกคือเชื่อว่าเทวดาบันดาลให้มีความสุขอย่างนี้ครับ แล้วก็เชื่อด้วยว่าทุกข์สุขจากเหตุปัจจัยภายในก็คือผลของการกระทำของตัวเองนั่นเองก็คือ ในเรื่องของ ของกรรมนะครับของกรรมก็คือผลของการกระทำนั่นเองนะครับนั่นก็เรียกว่าเป็นการเชื่อในเรื่องของกรรมนะครับแล้ว อีกประการหนึ่งนะครับเมื่อมีความเชื่อแบบนี้แล้ว พระพุทธเจ้าท่านตอนนั้นทรงจุติในชั้นของดุสิต นะครับก็เลยก็เลยมองเห็นที่จะลงมาจุติตรัสรู้เพื่อโปรดใน สัตว์โลกทั้งหลายนะครับตามประมาณนั้นก็เลยเล็งเห็น สิ่งที่ก็เรียกว่า ห้าห้าประการที่พระพุทธเจ้าวางรากฐานไว้ที่ลงมาสุดก็คือการเวลา การเวลาพระพุทธเจ้านี่มองว่ามนุษย์เนี่ยคือการเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมนุษย์เมื่อเกิดขึ้นมาเนี่ยอายุต้องไม่ถึงแสนปี นะครับไม่เกินแสน ไม่ถึงแสนปีดังนั้นไม่ถึงแสนปีก็ก็ต้องไม่เกินร้อยปีนะก็คือกำหนดการเวลา กำหนดการเวลาแล้วก็กำหนดทวีปของทวีปหมายถึงคือพระพุทธเจ้าตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่สวรรค์ชั้นดุสิตก็เล็งเห็นว่าชมพูทวีปเนี่ยเป็นแหล่งที่มันเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะเรื่องของลัทธิความเชื่อเรื่องของเศรษฐกิจอะไรก็เหมาะสมที่จะลงมาจุตินะครับ แล้วก็สามก็คือเรื่องของตระกูลก็ เล็งเห็นในตระกูลของพระเจ้าสุโธทนะที่เป็นตระกูลแห่งกษัตริย์ในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ มารดามารดานั้นก็ก็เล็งเห็นในเรื่องของนางสิริมหามายาว่ามี เรียกว่ามีจารีตประเพณีมีศีลมีศีลธรรมมี อะไรที่ดีงามที่สามารถจะเป็นพระบิดาได้นะครับนั่นก็ประมาณหนึ่งนะครับพอเล็งเห็นไอ้สิ่งที่เป็นห้าอย่างนี้แล้ว ก็ จุตินะครับจุติเดี๋ยวเรื่องของจุติเดี๋ยวจะกล่าวในภายหลังครับขอบคุณครับ